ไปดูแคมเปญของพรรคเพื่อไทยดีกว่านะคะ แคมเปญของพรรคเพื่อไทยนะคะ หลายคนอาจจะเริ่มได้เห็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงนะคะ เพจค่ะ อ่ะ อืม ไปดูนะคะว่าแคมเปญของพรรคเพื่อไทยนะคะ ถ้าเราได้เห็นกันนะคะ พบกับเขาที่ตัดสินใจกับบ้านเราครอบครัวเพื่อไทย สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชาชนจะบอกดินบอกฟ้าว่าคนอย่างข้าก็มีหัวใจนะคะ
นั่นก็เป็นภาษาลิเกก็ว่ากันไปผมย่อเรื่องดีกว่า
อืม
พูดกันตรงๆนะณัฐวุฒิ ใสยเกื้อเนี่ยกลับพรรคเพื่อไทยมาตั้งนานแล้วล่ะแต่ทำไมเลือกจังหวะเปิดตัวกลับพรรคเพื่อไทยนาทีนี้เราจะไปกันที่
คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ
ณัฐวุฒิใสยเกื้อไปเปิดใจกันถามกันตรงๆกลับมาตั้งนานทำไมเลือกจังหวะเปิดตัวกลับคืนรังกันในวันนี้สวัสดีครับคุณณัฐวุฒิครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการและท่านผู้ชมที่เคารพครับ
โอเคผมยิงตรงประเด็นไม่ต้อง
อืม ลำมวย
ไม่ต้องเอิงเอยกันเยอะคืออย่างนี้คืออย่างนี้ทุกคนก็รู้เต้นเนี่ยกลับไปที่เพื่อไทยมาตั้งนานแล้วล่ะทำไมเลือกเปิดตัวในจังหวะนี้ครับ
อืม
ที่คุณดนัยถามมาตรงๆผมก็จะตอบให้ชัดว่าไม่เป็นความจริงครับ
อ่ะไม่จริงเหรอฮะเพิ่ง
อ้าวทำไมไม่จริง
ผมใช่ครับ
คิดกับตอนนี้เพิ่งคิดกับตอนนี้เหรอฮะ
เพิ่งได้ข้อสรุปกันเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ผมยืนยันครับ
อ๋อโอ
อืม
การ
เค
ดำเนินการทางการเมืองของผมหลังจากพรรคไทยรักษาชาติถูกยุบ ผมไม่เคยเข้าไปที่ทำการพรรคไทยรักไทยแม้แต่ครั้งเดียวเพื่อไทยนะครับแม้แต่ครั้งเดียว
ครับ ครับ ครับ
ไม่เคยร่วมประชุมไม่เคยทำกิจกรรมอะไรในนามพรรค
ครับ โอเคครับครับ
ไม่ได้เป็นเพราะว่าความขัดเคืองบาดหมางแต่เนื่องจากว่าผมกับพี่ๆน้องๆจำนวนหนึ่ง
ครับ
ประเมินสถานการณ์การเมืองแล้วเราก็มีโจทย์ทางการเมืองแบบของเรา
ครับ
กำลังดำเนินการกันอยู่แต่ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงในยะสำคัญคือเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องกติกา
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายสิ่งที่คิดอ่านกันก็ยากที่จะเดินต่อ ในห้วงเวลาเหล่านั้นเนี่ย พี่ๆน้องๆพรรคเพื่อไทยพบเจอสังสรรค์กันต่างกรรมต่างวาระ ในขณะที่พรรคการเมืองอื่นในฝ่ายประชาธิปไตยก็มาเยี่ยมมาชวนที่บ้านบ้าง
ครับ
พบปะพูดคุยกันข้างนอกชวนไปร่วมงานบ้างก็ยังไม่ได้มีข้อสรุปกับพรรคไหน
ค่ะ
ตอบตรงๆชัดๆกับผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคเพื่อไทย สามสี่วันที่ผ่านมาเท่านั้นเองครับ
โอเค
อืม
เพิ่งตกลงกันได้สามสิบวันที่ผ่านมาเงื่อนไขอะไรที่ต้องใช้เวลาเจรจากันอย่างยาวนานและเพิ่งสรุปกันได้เมื่อสามสิบวันที่ผ่านมาเงื่อนไขอะไรเปิดได้ไหมครับ
ไม่มีข้อต่อรองเรื่อง ตำแหน่งแห่งที่ทางการเมืองเพราะผมไม่สามารถจะสมัครสสหรือเป็นรัฐมนตรีได้
โอเค ครับ
เป็นแต่เพียงผม กำลังประเมินสถานการณ์ทางการเมืองอย่างใกล้ชิดว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย ถ้ามันมีการเลือกตั้งกติกาจะไปทางไหนแน่
ครับ
และการออกมายืนแบบของเรา มันจะเป็นประโยชน์สูงสุดกับกระบวนการประชาธิปไตยอย่างไรได้แน่
ครับ
การค้นหาคำตอบแบบนั้นเนี่ยก็พบว่าถึงที่สุดการเลือกตั้งคราวนี้ก็จะเป็นบัตรสองใบและผมค่อนข้างเชื่อว่าจะเป็นบัตรสองใบแบบหารร้อยซึ่ง
หารร้อย
จะเป็นครับจะเป็นสนามการต่อสู้ของพรรคใหญ่
อืม
ครับ
อืม
เพื่อไทยเนี่ยทุกคนชี้ตรงกันว่าได้ที่หนึ่งแน่
อืม ครับ
แต่จะได้มากพอตั้งรัฐบาลหรือไม่ยังเป็นปัญหา
ครับ
ประกอบกับมันมีภารกิจครอบครัวเพื่อไทย ซึ่งลดข้อจำกัดทางกฎหมายไปได้มาก
ครับ
ถ้าผมเดินเข้าไปพรรคเพื่อไทยตรงๆผมสมัครเป็นสมาชิกพรรคไม่ได้
ครับ
ไปทำอะไรที่มีบทบาทมากๆในทางกว้างก็ลำบาก
ครับ
แต่สำหรับคำว่าครอบครัวเพื่อไทยมันอิสระ
อืม
แล้วทางที่ที่คณะผู้บริหารครอบครัวเพื่อไทยคณะที่เขามีบทบาทอยู่ในพรรค
อืม
เขาก็บอกว่า
ครับ
ผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยที่จะมารับผิดชอบการขับเคลื่อนครอบครัวเพื่อไทยทั้งหมด
ครับ
ในทุกกิจกรรมในทุกมิติทั่วประเทศ เป็นสิ่งที่คาดหวังจะให้ผมเข้ามาทำ
โอเคโอเค
ผมก็คิดว่านี่เป็นสิ่งที่ทำได้เลยตัดสินใจตกลงมาครับ
โอเคธงก็คือธงก็คือจะมาช่วยให้เขาแลนสไลด์ได้จริงๆว่างั้นเถอะ
จะพยายามอย่างที่สุดครับ
เพราะเงื่อนไขแลนสไลด์เท่านั้นจึงจะสามารถหักด่านสวจึงจะสามารถตั้งรัฐบาลได้จริงๆถูกไหมฮะ
ภายใต้กติกานี้มันพิสูจน์ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาว่าเพื่อไทยชนะที่หนึ่งได้จริง
อืม
แต่ชนะได้ไม่มากพอ มันทำให้พรรคการเมืองซึ่งได้มาเป็นลำดับสองบวกกับสวสองร้อยห้าสิบคนอ้างความชอบธรรมตั้งรัฐบาล ดังนั้นเที่ยวนี้เพียงแค่ชนะอีกแล้วคะแนนลดหลั่นกันมาเป็นขั้นบันได ผลสุดท้ายมันจะออกทางเดิม คณะอำนาจคอสอชจะยังอยู่ต่อ พลเอกประยุทธ์จะยังเป็นนายกรัฐมนตรีต่อแล้วในทัศนะผมเห็นว่าประชาชนก็จะสิ้นหวังต่อไปครับ
โอเค โอเค ครับครับทีนี้ทีนี้ทางเพื่อไทยเขา เขาเจรจาเขามาดึงตัวเต้นกับ กับกับกับเพื่อไทยแล้วก็จะ ให้เต้นเนี่ยเป็นกำลังหลักในการเดินสายชวนคนแสดงกลับบ้านนั้นนะครับ
ครับ
ตรงนี้นี่เขาประเมิน มีมันมีเป้าแล้วมันมีตัวเลขอะไรที่ที่ที่อยู่ในใจในของของคนที่วางยุทธศาสตร์นี้ไหมครับ
ไม่ได้พูดกันทั้งในเชิงตัวเลขสมาชิกหรือว่าตัวเลขสสที่จะได้มา แต่ว่าในความเข้าใจผมเนี่ยต้องชนะให้มาก
อืมอืม ครับ
อืม
ดีที่สุดนี่คือต้องให้ได้เกินครึ่งของสภาผู้แทนราษฎรคือทะลุสองร้อยห้าสิบไปให้ได้
อืม ครับ ครับ ครับครับ
ทีนี้ในบริบทการเมืองไทยย้อนหลังไปย้อนหน้ามาเนี่ยเราพบว่ามีพรรคการเมืองเดียวที่จะทำได้แบบนี้คือเพื่อไทยที่ได้เกินครึ่งมาแล้วอย่างน้อยสองครั้ง
ครับ ครับ
ครับ
อืมทีนี้ทีนี้ถามแบบแทงใจดำนะสมมุติว่าหลังการเลือกตั้งครั้งต่อไปมีการจับขั้วตั้งรัฐบาลระหว่างเพื่อไทยกับพลังประชารัฐ ภายใต้การนำของลุงป้อม คุณณัฐวุฒิว่าอย่างไรรับได้ไหมโอเคไหม
อืม
ผมมาด้วยความเชื่อว่าพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยจะจับมือกันตั้งรัฐบาล และผมมาด้วยความเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ยังคงจะยืนยันอยู่ในอำนาจและถึงที่สุดสามปอก็จะไม่แยกจากกัน พลเอกประวิตรก็ยังคงจะอุ้มพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีถาถึงวันนี้ผมมองเห็นภาพแบบนั้น
ครั้บ ครับ
ดังนั้นด้วยความเชื่อนี้ผมเดินเข้าพรรคเพื่อไทย ทีนี้ถ้าจะตอบคำถามสมมุตินี่มันสมมุติกันได้หลายแบบครับให้มันถึงเวลาจริงๆดีกว่า เดี๋ยวก็จะสมมุติว่าเอ้าถ้าอย่างนั้นคุณอภิสิทธิ์ไปเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วจะทำยังไงคุณธนาธรเดินเข้าพรรคเสรีรวมไทยแล้วจะว่ายังไงไปกันไกลครับ
โอเคโอเคอ่ะไม่สมมุติก็ได้แต่หลายคนเขาวิเคราะห์ข้ามช็อตนะ
อา ไม่สมมติ อืม
ไม่สมมุติก็ได้แต่เขาวิเคราะห์ข้ามช็อต ไม่เชื่อใช่ไหมครับว่าในที่สุดเพื่อไทยพลังประชารัฐจะจับมือกันตั้งรัฐบาล
ผมเชื่อว่าถ้าเพื่อไทยได้คะแนนมากพอบวกก้าวไกลบวกพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยอื่นจะตั้งรัฐบาลได้ผมมีความเชื่ออย่างนั้นมากกว่าครับ
ครับครับไม่เชื่อว่ามันจะเกิดการ
อืม สลับขั้ว
พลิกขั้ว เพื่อไทยพลังประชารัฐ ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ตั้งพรรค แล้วก็ลอยแพพันธมิตรเก่าๆไม่เชื่อว่าจะออกมาอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ผมยืนอยู่บนหลักการประชาธิปไตยครับถ้าจะมีการผสมสูตรแบบนั้นเนี่ย
ฮะ ฮะ
ผมว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ที่ทุกพรรคต้องมีคำอธิบาย ว่ามันคืออะไรกันแน่
อืม
อืม
ดังนั้น
อืม
อืม
สิ่งที่ผมเข้ามายืนอยู่ในพรรคเพื่อไทย ส่วนตัวผมผมยังเห็นว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับฝ่ายประชาธิปไตยเพราะทำกันให้บรรลุเป้าได้จริงแล้วรักษาแนวทางที่เราเชื่อร่วมกันไว้
อืม อืม
ผมคิดว่าถึงที่สุดเนี่ยครับเราดูจากปรากฏการณ์ในสนามเลือกตั้งผู้ว่ากทม
ครับ
ผมว่าคนตัดสินใจเลือกอย่างน่าสนใจมากนะครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าแต่ละพรรคทำงานกันเต็มที่ วินาทีสุดท้าย การตัดสินใจเทคะแนนไปทางหนึ่งทางใดแสดงฉันทานุมัติของคนส่วนใหญ่
ครับ ครับ
มันจะเกิดขึ้นได้
อืมอืม อืมอืมครับครับทีนี้ทีนี้ปฏิบัติการที่จะดึงคนเสื้อแดงกลับบ้านเนี่ยนะฮะอะไรเป็นทีเด็ดทีขาดอะไรเป็นไฮไลท์ ต้องรับนะว่าคนเสื้อแดงจำนวนไม่น้อยทีเดียวเขาเสียความรู้สึกกับเพื่อไทยไปแล้วนะ และคนเสื้อแดงจำนวนไม่น้อยทีเดียวเขาแตกกระสานซ่านเซนเขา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 เปลี่ยนขั้วเปลี่ยนข้อกันไปเรียบร้อยแล้วนะจะมีที่ที่เด็ดที่ขาดในการเรียงร้อยรวมแล้วก็ดึงเขากลับมาอย่างไรครับ
เมื่อทำงานนี้ก็ต้องมองจากภาพของความเป็นจริงข้อเท็จจริงไม่ผิดจากที่คุณดนัยพูดเลย
ครับ
อืม
อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ เนื่องจากผมเคยทำงานเคยต่อสู้ร่วมกับพี่น้องเสื้อแดง
ครับ
การสื่อสารการทำงานทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเพื่อจะรวมพลังกัน ผลักดันให้ชัยชนะของพรรคเพื่อไทยแลนด์จะได้ได้จริงอันนี้ต้องทำแต่ในภารกิจนี้เนี่ยเฉพาะเสื้อแดงมันไม่พอครับคุณดนัย
ครับ อืมอืม
มันยังต้องหมายรวมถึงการเชื่อมต่อกับคนหนุ่มสาวการเชื่อมต่อกับขบวนการประชาชนส่วนอื่นๆกลุ่มอาชีพกลุ่มความคิดกลุ่มความเชื่อแล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วย
ครับ
คำว่าครอบครัวเพื่อไทยเราไม่ได้จำกัดเพียงเฉพาะพี่น้องเสื้อแดงเท่านั้น
ครับ ครับ
แต่คำว่าครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยเราจะเหยียดมือเหยียดแขนไปให้สุดทิศรอบทางเพื่อจะเชื่อมประสานกับทุกฝ่าย
ครับ ครับ
เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของพรรคเพื่อไทยหรือเรื่องของคนเสื้อแดงนะครับเรื่องนี้คือเรื่องอนาคตของประเทศไทยที่ต้องรับผิดชอบและตัดสินใจร่วมกันทั้งประเทศ
ครับ โอเค
อืม
โอเคคำถาม
เวลาผมทำได้คุยกับทีมไว้แล้วคิดอ่านกันไปบ้างแล้วว่า ต้องวางขอบข่ายภารกิจให้กว้างและก็ครอบคลุมกลุ่มต่างๆให้มากที่สุดที่เราทำได้ครับ
โอเค ในที่สุดมันก็ต้องดอกไม้หลากสีบ้างนะ ถูกไหมฮะ
ใช่ครับไม่บ้างแล้วครับต้องเลยครับ
อ๋อ ต้องเป็นตรงนั้นสิ
ต้องดอกไม้หลากสี ถ้าฉะนั้นผมถามจี้ใจดำอีกเรื่องหนึ่งดีกว่า
เออ
จะดึงตู่จตุพรกลับบ้านด้วยอีกคนไหม
เออ
ผมไม่ได้คุยกับคุณจตุพรในเรื่องการเมืองนะครับแล้วก็สอบถามทางพรรคเพื่อไทยก็ทราบว่ายังไม่ได้มีการหารือกับคุณจตุพรเรื่องนี้แต่ว่าเท่าที่ตามข่าวก็พบว่าคุณจตุพรอาจจะมีแนวทางการเคลื่อนไหวทางการเมืองของตัวเองอยู่ในปัจจุบัน ก็เลยยังไม่ได้พูดคุยกันครับคงต้องเข้าไปดูในครอบครัวเพื่อไทยเข้าไปดูเรื่องภารกิจกันก่อนครับ
โอเค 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 แนวทางการเมืองของตู่จตุพรเป็นอย่างไรครับ เท่าที่ได้ข้อมูลมาครับ
ไม่ได้ได้ข้อมูลอะไรในทางลึกนะครับแต่ว่าเห็นจากข่าวก็เห็นเห็นมีการเคลื่อนไหวในเรื่องระหว่างประเทศนะครับหรือว่า ประเด็นฝ่ายมหาอำนาจต่างๆซึ่งก็ผมเคารพในการต่อสู้ในทุกขบวนเคารพในทุกคนที่ออกมาประกาศการต่อสู้อยู่แล้วก็เห็นข่าวนั้นอยู่ครับ
อืม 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 อืมอืม อืม สรุปก็คือ จะไม่หวนคืนไปรบเคียงคู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับตู่จตุพรว่ากันอย่างนั้นเถอะเอาสรุปสั้นๆ นี่คือตรงประเด็นที่สุดถูกไหมฮะ
มันตัดตายขายขาดกันแบบนั้นไม่ได้หรอกครับเพียงแต่ว่าในภารกิจครอบครัวเพื่อไทยขณะนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยกัน
ไม่มี โอเค
แล้วก็อย่างที่เรียนครับผมถามพรรคเพื่อไทยก็ก็ทราบว่ายังไม่ได้มีการหารือกับคุณจตุพรครับ
โอเค โอเค ดูไปดูมานะ ดูไปดูมาผมอดคิดไม่ได้ว่าปฏิบัติการสร้างครอบครัวเพื่อไทยเป็นปฏิบัติการดึงคนเสื้อแดงกลับบ้านครั้งนี้นั้นนะครับ จะ อาศัยตัวบุคคลคู่ที่เป็นสัญลักษณ์ของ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 สองคนเนี่ยนะฮะ คนหนึ่งก็คือจะเป็นอุ๊งอิ๊ง จะมีเงาของคุณทักษิณ ขณะเดียวกันก็อาศัยความเป็นเต้นณัฐวุฒิที่ยังมีความเชื่อมโยงอยู่กับเครือข่ายของคนเสื้อแดง อาศัยสองคนนี้เป็นกลไกหลักในการเคลื่อนหรือเปล่า ถามกันตรงๆ
ถ้าพูดถึงการขับเคลื่อนจากภายใน ท่านหัวหน้าครอบครัวก็ดีผมก็ตามหรือคนในก็ต้องเป็นกลไกหลักอยู่แล้ว
ครับ
แต่เราต้องการกลไกอื่นๆที่ครอบคลุมและหลากหลาย
อืม
มาร่วมด้วยช่วยกันเท่านี้ไม่พอครับคุณดนัย
อืม
อืม
อย่างที่ผมเรียนนะกลุ่มต่างๆเราต้องเดินเข้าไปหาเราต้องไปพูดคุยปรึกษาหารือแสดงความมุ่งมั่นแสดงความตั้งใจ
อืม
แม้กระทั่งเพื่อนมิตรพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันก็ตาม
อืม
เราจะแข่งขันกันอย่างเต็มที่ต่อสู้กันอย่างเสรีภายใต้หลักการของมิตรภาพ
อืม อืม อืมอืม
คำว่าครอบครัวเพื่อไทยมันไม่ได้คิดแต่จะเอาชนะคนอื่นนะครับ
อืม อืม
แต่มันต้องคิดสามัคคีคนในฝ่ายเดียวกัน
อืม
มันต้องคิดผนึกกำลังกำลังของฝ่ายประชาธิปไตยให้เกิดความเป็นเอกภาพร่วมกันด้วย
อืม โอเคโอเค
นอกเหนือจากนั้นก็ต้องคิดเชื่อมต่อ กระบวนการสสของพรรค กับขบวนการของพี่น้องประชาชนในภายนอกให้มีความใกล้ชิดกันมากกว่าที่เป็นอยู่
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ครับคำถามสุดท้ายครับเมื่อสักครู่คุณณัฐวุฒิพูดถึงความเชื่อมโยงกับ กลุ่มหนุ่มกลุ่มสาวที่จะต้องเกิดขึ้นที่จะต้องมีขึ้นให้ได้นะครับถ้าฉะนั้นผมถามต่อ เอ่อเอ่อการยืนระยะความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล มองอย่างไรกับประเด็นนี้ครับ
ผมว่าถ้าเทียบเป็นหมู่บ้าน สองพรรคนี้เป็นเพื่อนบ้านรั้วติดกันนะครับ
ครับ
แล้วจะอย่างไร การรักษามิตรภาพการแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างเพื่อที่จะทำให้เกิดเป็นพลังทางการเมืองอย่างแท้จริงจำเป็นต้องทำ
ครับ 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 ครับ
ผมไม่ได้หมายความว่า จะต้องมาตูเอียจะต้องมาเกี้ยเสียกันในสนาม ในสนามให้สู้กันอย่างเต็มที่ผมเนี่ยชอบบรรยากาศผู้ว่ากทมคุณดนัยครับ
ครับ ครับ
เห็นอาจารย์ชัชชาติเห็นคุณวิโรจน์เห็นคุณสิทธา เวลาเขาสู้กันเขาสู้กันเต็มที่นะครับ
ครับ
แล้วประชาชนก็ตัดสินใจเลือกอย่างที่ตัวเองเชื่อ
ครับ
ผลออกมาทุกคนประกาศเป็นเสียงเดียวกันว่ายอมรับและพร้อมที่จะทำงานร่วมกัน
ครับ ครับ
ผมว่าบรรยากาศนั้นน่ะน่าจะเป็นโมเดลที่ทุกคนทุกฝ่ายโดยเฉพาะในฝ่ายประชาธิปไตย เก็บบทเรียน
ครับ
แล้วก็พยายามเอามาปรับใช้ในสนามใหญ่ให้ได้ผมจะเป็นคนหนึ่งที่พยายามจะทำเรื่องนั้น
ครับ ครับ โอเค
คือผมมองเข้าไปในพรรคก้าวไกล มันก็มีเพื่อนมีพี่มีน้องผมจำนวนมากอยู่ในนั้น
โอเค
จะไปคิดเป็นปฏิปักษ์จะไปคิดให้เกิดการกระทบกระทั่งบาดหมางหัวใจ
ครับ โอเค
ผมไม่มีวันคิดแบบนั้นนะครับ
โอเค
อืม
มันจะยุ่งอยู่นิดเดียว บ้านรั้วติดกันก็จริงนะเป็นเพื่อนบ้านที่รักกันที่เคยเห็นกันมานานก็จริงส่งแกงข้ามรั้วกันมาก็หลายทีก็จริงนะ บังเอิญบังเอิญวันหนึ่งจีบสาวคนเดียวกันนะ
อืม
ไปจีบสาวคนเดียวกันนะ ไอ้เรื่องจีบสาวคนเดียวกันเนี่ยมันฆ่ากันมาก็เยอะแล้วนะ เต้นว่าไง
แต่แต่มันยอมรับและอยู่ด้วยกันอย่างมิตรกันมาก็มากนะครับ
อืมอืม
มันอยู่ที่ถ้าชายสองคนหลงรักสาวคนเดียวกันแล้วสาวที่หมายปองเลือกชายคนใด
อ่า ห้า ห้า
ทั้งสองคนมีความเป็นสุภาพบุรุษต่อกันเพียงพอหรือไม่
ห้า
อืม
เรื่องนี้ทั้งสองพรรคต้องแสดงออกและประชาชนจะเป็นสักขีพยานครับ
โอเค โอเคดี
อ่าเป็นสุภาพบุรุษอืม
ดีถือเป็นคำตอบสุดท้ายที่น่าสนใจกราบขอบพระคุณมากครับคุณณัฐวุฒิครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ยินดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ
คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนะคะนี่จะเป็นผู้อำนวยการโครงการครอบครัวเพื่อไทยค่ะ
นี่ผมถามแบบไปกวนไปกวนทีนเขาพอสมควรนะเนี่ย
อืมแต่ก็ได้คำตอบนะทำให้เห็นมุมมองทิศทางหลายๆอย่างของการเมืองช็อตหลังจากนี้นะ